บางครั้งพระพุทธเจ้าท่านปลอบใจคนอ่อนแอท่านก็นไปปะลาะไปรูปหลังลูกเอ้ยลุกขึ้นเถิดวัฏสงสารยาวนานมากนักทางข้างหน้ายังไกลมากที่เราเดินมาไม่ได้เสี้ยวเธออย่าอ่อนแอลุกขึ้นเถิดจงกระทําความเพียรกิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอนดูนั่นใช้คำว่าเอนดูด้วยนะ ยังพิกขเวสัทธาราสาวการนังหิเตสินาอนุกรรมปิเกณะอนุกรรมปังอุปทายกตังโบตังมยาภาษาบาลีถ้าพูดแปลให้สละสวยจะไพเราะงดงามมากเป็นคำชี้ชวนเป็นคำวิงวอน เิกโซทั้งหลายลูกเอ้ยกิจอันใดอันพรพศา,าสดาผู้เอ็นดูหวังประโยชน์หวังเกื้อกูลแก่พวกเธอทั้งหลายที่ศา,าสดาทั้งหลายได้กระทํากับลูกศิษย์ลูกหาแม้เราเองก็ทำเช่นเดียวด้วยความเอ็นดูด้วยความปราณีเราก็ะทาไว้สมบูรณ์แล้วเพื่อเธอทั้งหลายเอตานิภิกขเวอรัญญานิ สุญญารานิชายทะมาประมาทัทะมาปราชาวิปติสละโนอนุวัตทะที่สุทั้งหลายนูน่นโคนไม้นู่นป่าไม้นู่นเรือนว่างเธอจงไปทำความเพียรเผากิเลสเถิด เธอจกักมิได้เดือดร้อนใจเมื่อภายหลังอายังโวอัมหากังอนุซาสนีนี้แลเป็นพระวาจาเป็นท้อยคำพร่ำสอนวิงบอนชักชวนของเราที่มีต่อเธอทั้งหลายถ้าแปลเป็นภาษาลาวบ้านเราภาษาไทยลองไพราะไพร่เป็นคำชักชวนเป็นคำวิงบอลปอบเปล่าะปลมใจยามอ่อนแอยามพ่ายแพย้บางครั้งท่านก,ก็ปุกปุกใจ บุกให้กล้ายอมเป็นยอมตายทำยังไงท่านก็เล่าเรื่องของท่านนั่งอยู่พญามารมาชี้หน้าไล่นี้เห็นไหมพระพุทธรูปของลราปางหนึ่งเขาเรียกว่าปางสะดุ้งมารมารวิชัยมือหนึ่งวางไว้ในตักมือหนึ่งวางไว้ในหัวเขาเราจะเห็นในกรุงเทพองค์ใหญ่ๆที่วัดไตรมิตรที่ทาด้วยทองคำนะหกหกตันหกพันกวกิโลเตมมือกว็าวางไวง้นี้ นั่นเรียกว่าปางสะดุ้งมารหรือว่าปางมารวิชัยปางชนะมารเมื่อพระพุทธเจ้าได้ย่ามามาปูยากุษแปดกัมปูแล้วก็ตั้งใจว่าประโยชน์อันใดอันบุคคลจะพึงรู้ถึงได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษนือหนังเอ็นกระโดกข,ของเราเนี่ย จักเหลืออยู่เลือดแล่นเงือสรีละเหือดแห้งไปถ้าหากเรายังไม่บรรลุทำอันความภาคเพียรพยายามของมูลดพึงเข้าถึงได้เราจะไม่ยอมเลิกไม่ยอมละให้มันตายอยู่ตรงนี้สั่งคาเมเมมาตังเซยโยยยังเจชีเวปรชิโตตายเสียในขณะที่ต่อสู้กับกิเลตัณหาดีกว่าเป็นอยู่อย่างพ่ายแพ้เรียกว่า ไม่ดีให้มันตายไปเลยถ้าไม่ตายให้มันดีเมื่อพญามารมาไล่นีหนีนะท่านมานั่งทําไมที่นี่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของของเราเกิดมาจากบารมีของเราพญามารขี่ช้างคาริเมฆะระบริวารขุนทัพเป็นแสนล้านเนรมิรแขนเป็นพันๆอาวุธครบมือเอามือตบลงไปในแผ่นดินแผ่นดินวาดวันไว้เขาสนเสนนุราชสั่นสะเทือนด้วยแรงอํานาจแห่งมาร พวกเทวดาหน,นีไปอยู่ขอบจักรวาลหมดกลัวแต่พระพุทธเจ้านั่งอยู่นั้นท่านก็นเลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ถ้าอย่างนั้นเราหน้าจะหนีไม่ใช่ของเราซะแล้วตั้งใจจะลุกนึกถึงการอธิษฐานการตั้งใจที่จะมาตั้งแต่บ้านนั่นแหละพอพอตั้งใจจะลุกขึ้นกําลังจะโยลุกอย่างนี้นึนกเึิมาได้มือตกหัวเขาเลยสั่งคาเมเมมาตั้งเสยโยยยังเจชีเวปรชิตโต ตายเสียในขณะที่ต่อสู้เนี่ยจะลุกไปไหนดีกว่าอยู่อย่างเป็นผู้พา่ายแพ้ชัยชนะก็เกิดขึ้นพญามารก็เลยพา่ายแพ้พวกเทวดาทั้งหลายก็ชโยโหรองที่เราได้ยินชยโยปีพุทธาสิลิมาโตอายังมรลาชาจัมาปาปิมาโตปรลาชยโยอุงโคเซยงุงโพที่มันเดปโมทิตาชายญาตานามานะขนามหองสวด ชยโยปิอายังที่ว่าบัดนี้ตะาเทวคนามพมมคันนามอินทคันามนางคนามสปันนคันามในขณะนั้นยามนั้นหมู่คณะของเทพเทวดาอินพระอินเท,นทวดาพราะพมหมู่านหมูคุดทั้งหลายก็ชื่นชมยินดีปะโมทิต วาเกิดความชื่นชมยินดีแท่ซองสาธุการในชัยชนะ